วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขบวนที่261นะคะ น่ารักไหมหวี คือรถไม่มาก็ไม่ตัดหน้านะงงมาก ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ปุ๊บปุ๊บ ขบวนรถเที่ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง261ไป สารอยู่อีกแล้วค่ะ มาจากไกลอ่ะ
ไปรถทางซ่อมสถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไอ้เหี้ย ตอนนี้อยู่สถานีตลิ่งชันแล้วนะคะต่อไปก็สถานีศาลาธรรม แล้วก็ เดี๋ยวเราลงศาลายานะวันนี้ไม่ได้ไปราชบุรีแต่ไหน เดี๋ยวเราจะลงสถานีศาลายาแล้วทุกคนโอ้ยเจเอ 4555หรือเปล่านะ ไม่น่า ก็ขบวนรถเที่ยวนี้นะคะช้ามาเกือบ100 นาทีแล้วนะคะขบวนที่170นะธรรมดาเราจะไม่เจอนะ โอ้ย ไม่ติดเสาเลยสิ โอ้ย4552ไม่ได้ใจหมด ขบวนที่170นะคะยะลาไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะเราจะลงสถานีหน้าร้านแล้วทุกคน โอ้ยติดไม่ติดเสาแต่ติดสะพานเริ่มเลย เดี๋ยวเราขอตัวลงก่อนนะทุกคน ร้อน เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไปนะคะ หัวหินไม่รู้ว่านี่พ่วงตู้แอร์หรือเปล่าแต่มันมีควันอะไรขึ้นตรงกลางไม่รู้อะตลอดเลยอะ กลัวเดี๋ยวไม่รอดนะ ริ้วก็จะเป็น1137คันท้ายน่าจะเป็น111หรือเปล่านะ
ขบวนรถธรรมดาที่ 261 ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปค่ะ
เนี่ยทำไมมีควันอะไรออกมาด้วยอ่ะ ไว้1243อ่ะ จริงๆมันเป็นริ้วแอร์นะเนี่ยคันนี้1251เหรอ ไม่ใช่ ขบวนรถนะคะที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่1สถานีศาลายานะคะเป็นรถพิเศษชานเมืองขบวนที่1114นะคะ น่ะ รถอะไรอะมันดังฟู เชี่ย พี่สุนทรอีกแล้ว
โปรดทราบที่นี่
ท้ายดี ก็ ขบวนนี้ <laughs> ก็เขาก็จะหยุดตามเวลาที่เขากำหนดนะคะเพราะว่ามันคันนี้มันจะไปทันกับสายสีแดงรอบ ที่กำลังจะออกจากตลิ่งชันเพื่อไปบางซื่อนะคะคือมันจะทันกันทุกรอบเลยเหมือนเขาวางรูทมาแล้วนะคะ ไม่ไหม เลี้ยวนี่112ทั้งเลี้ยวเลยจ้า เริ่มเลย มาทั้งเลี้ยว <laughs> พอบอรับจบจ้า รถเร็วขบวนที่172นะคะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะตอนนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีศาลายานะคะเนื่องจากช้ามากว่า100 นาทีนะคะตอนนี้ เชี่ย5225วะเนี่ย หวีดแบบเนี้ย 1 2 อือหือ อ๋อไม่ใช่ฮะอุ้ย โอ้โหคันนี้นะคะได้แต่ผ่านนะคะวันนี้หยุดนิ่งเลยค่ะทุกคน เริ่มเลย ไปกับรถดีไหมเนี่ย
ศาลายาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดักหน้ารถกันทุกคน ขบวนที่172นะคะ ตอนนี้ให้สัญญาณออกจากสถานีศาลายาแล้วนะคะ ก็เร็วก็จะประกอบไปด้วยนะ ตู้นอนแบบแอร์ชั้น1แล้วก็ชั้น2แบบพัดลมก็มีนะคะ เหนื่อยอ่ะวิ่งอ่ะโอ้ยลุงนี้ไปคันนี้ดีกว่า เริ่มเลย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 เดี๋ยวเราดัก อีกหลายขบวนนะคะที่เราจะดักวันนี้ ส่วนที่หัวหินฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน น่ารักไหม อ๋อมีคนเดินตัดหน้า ถ่ายแล้วว่าถ่ายริ้วนี้บ่อยมาก หนึ่งหนึ่งอยู่นู่นฟุนฟุนอ่ะแม่ปุ๊ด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  พี่คนนี้อีกอะ เลย เริ่ม
ศาลายาก่อนจะลงจากขบวนรถ
เดี๋ยววิ่งไปหน้ารถก่อนนะทุกคน
สัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการบริการ
หยุด จอดไกลมากวิ่งไม่ได้ รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะคะขบวนที่3 2นะคะ ล็อตแรกอีกแล้วสถานีล็อตแรก ก็วันนี้มาเก็บภาพที่ศาลายานะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะมีตู้โบกี้ขายอาหารนะคะโบกี้กินข้าวค่ะบกขปนะ แล้วก็ตู้ชั้น2นะคะชั้น1จะอยู่ตู้หน้าสุดนะคะถ้าเป็นขากลับ ไปค่ะแล้วก็ตู้นะคะบฟกป แล้ว แถวนี้ก็จะมีคนข้ามไปข้ามมาบ่อยๆนะคะ พอเขารอชคจะระวังมาก โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยก็จะข้ามกันไปกันมาแบบนี้ ขบวนรถนะคะที่จะเข้าเทียบใน ขบวนรถนะคะที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่2นะคะเมื่อกี้คิดว่าชานชาลาที่1อุ้ย เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252นะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานี ประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีนะคะ น่าจะเข้าพร้อมกับ37กับ46เนี่ยไอ้38กับ46เนี่ย4416ดูไกลๆรู้เลยนะ เครื่องเดิมอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ
ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา
คิดว่ามาพร้อมกับ38กับ46อะเนี่ย แปลว่าต้องไปแซงกันแน่เลยนะ ทำไมเข้าชานนี้อ่ะ รอเวลาออกแล้วมั้งนะ คอนเทนต์อีกแล้ววันนี้เข้าพร้อมกันอีกแล้ว ขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่111111นะ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนไม่ใช่ ฝั่งนี้เป็นรถด่วนพิเศษนะคะ ฝั่งนี้เป็นรถธรรมดานะคะ เขาจะเป็นคู่แข่งกันมานะคะ แต่วันนี้คันหลังช้านะคันหลังต้องขึ้นแกรนก่อนนะคะ พี่ดับไฟหน่อย ดับไฟหน่อย เข้าทุกไฟเลย เดี๋ยวเขาจะให้คันนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปคันนี้กันทุกคน ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้น252นะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาพร้อมกันเลยนะคะ ใครจะออกก่อนนะคะเดี๋ยวดู แต่น่าจะเป็นคันทางนู้นที่ออกก่อน เพราะคันนี้ต้องจอด แล้วทำไมเราไม่ออกก่อนนะ ฝั่งนู้นไฟเขียวแล้วครับ5218นะคะ เราเคยถ่ายแล้วเริ่ม ก็ขบวนรถเที่ยวนี้นะคะ ตู้แรกก็จะเป็น ชั้น1แล้วก็ตู้นอนชั้น2ของแอร์เป็นแอร์นะแล้วก็ตู้บกขนะหรือโบกี้กินข้าวนะคะ แล้วตามด้วยบชท โบกี้ชั้นโทนะคะก็คือชั้น2ค่ะ ส่วนบสสมันจะปน ชั้น3กับชั้นโทด้วย ก็ที่เหลือก็จะเป็นชั้น3ซะส่วนใหญ่นะ อยากทำคอนเทนต์เหมือนกันนั่งไปสุไหงโกลกนะ แล้วก็ สองคันนี้จะพ่วงรวมกันมานะไปแล้ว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 เดี๋ยวเราตามตูดไปนะทุกคน พอสนุกเชีย เริ่มเลย เอากูให้ใครเนี่ยเริ่มเลย มันทำให้หมองหม่นไปหมด โอ้ยดูฟ้าสิ อะไรอะหัวเดิมทำอีกแล้วอะ <laughs> โอ้ย เริ่มเลย จ้าถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยจ้าขบวนที่1126 แล้วก็1105คันหลังนะคะ เร็วนี้เราเคยถ่ายตอนออกทบไปแล้ว เริ่มเลย ไปค่ะแล้วเราออกจากสถานีธนบุรีนะเพื่อไปสถานีตลิ่งชันนะทุกคนว้ายน่ารักไม่ไหว เราเคยเจอคันนี้ที่ ประจวบคีรีขันธ์หรือหัวหินของเรานั่นเอง อันนี้เลี้ยวธนบุรีน้ำตกนะ โอ้ยขับตามมาแล้ว อย่าออกไวจี้ นี่ก็ไวไป สวยอ่ะ เริ่มเลย ขบวนที่259วันนี้นะคะ เอ้ย ถูกปะเออ259ขากลับเป็นพรุ่งนี้260ไหลไป รถเร็วขบวนที่171นะคะ เลขอะไรอ่ะ5233หรือเปล่า เริ่มเลยเริ่มเลยเร็วๆ ไปแซงกับสอง ไปแซงกับ251อ่ะลงนี้ไปด้วยนี่หว่า นั่นไง เฮ้ย03ดิวสิแล้วเราต้องไปแล้วนะคะ รอทาง252ก็มากินแล้วนั่ง252 251ละมึงยังไม่ออกเลย จบด้วยการปิดประตูแค่นั้นจบ เราไปก่อนนะ171ไปจ้า รอทาง252นะคะ252อาจจะอยู่ในทางร่องก็ได้ใครจะไปรู้ นี่มี985อยู่ โอ้โหตู้นอนแบบโจกิว
The next station is
ตู้นอนแบบแดวูแต่เทมเพลตเป็น
Station นครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีบางซื่อ Grand Station Terminal Station. Passengers can interchange to the North Line and MRT Blue Line at this station.
มี4501ขบวนรถนะคะเที่ยวล่องเที่ยวต่อไปนะคะเป็นรถ ธรรมดาขบวนที่234นะคะเมื่อกี้เรามาจากศาลายานะคะเดี๋ยวเราจะไปกรุงเทพหัวลำโพงต่อนะคะเราเพิ่งออกมาจากทบนะคะแล้วไปที่ตลิ่งชันแล้วก็ขึ้นสายสีแดงมาลงที่บางซื่อแล้วก็ไปกทต่อนะคะหัวลำโพงต่อนะ
เดินข้ามไปขบวนรถธรรมดาขบวนที่234สุรินทร์กรุงเทพจะเข้าเทียบค่ะ
ว้ายตะปิงปะวะ ขบวนที่2 3เราอาจจะไม่ได้ถ่ายต่อเนี่ยเราไปไลฟ์สดในต๊อกต๊อกนะทุกคน ก็น่าจะถึงอีกทีก็น่าจะกรุงเทพหัวลำโพงเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวให้ดูภาพที่หัวลำโพงอีกทีค่ะ ใครอะน้ำมิ้นเหรอเหมือนเลย อ๋อไม่ใช่4507 เริ่มเลย วันนี้ขบวนที่986นะทำโดยฮิตาชิ มีใครจะไปคีฮะไหมจ้าเป็นไปปาจีนจ้า อ้าว โอ้ยเย็กแม่
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถไฟด่วนพิเศษ355กรุงเทพปลายทางชุมทางหัวลำโพง คือกำหนดเวลา 10:00 น. กำลังเปิดเข้าเทียบขบวนในชานชาลาที่ 1เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านโปรดปล่อยให้ความปลอดภัยการ
ก็เรามาอยู่ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะคะขบวนพรุ่งนี้นะ เห็นว่าไปปาจีนนะที่ฟังไม่ผิดเมื่อกี้ เป็นคีฮะ183นะคะเป็นขบวนนำเที่ยวนะคะน่าจะราคาประมาณอยู่ 4-5 พันนะประมาณนี้ ส่วนฮิตาชิ4507เก็บภาพไปเยอะแล้ว ขอหยุดเธอไว้แค่นี้พอ ชอบความไฟหน้าไอ้นั่นอะ คิฮะ183นะคะ บิวมันอยู่ฝั่งนู้น บิวมันอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ยิน มันอยู่ฝั่ง ไม่ปรบมือให้ชาเหรอ ไม่เล่นกับชาเลยอะ